ตาไหนก็ไม่ไบเท่าไมสตาร์
ขอบคุณนะตัน
มึงไม่มีไปให้กูบ้างวะไอ้ตัน
ทำไมวะ พวกมึงอะเป็นพ่อแม่สตาร์ใช่ไหมจ๊ะสตาร์
เราได้ข่าวว่าเธอไปเสนอโปรเจกต์กับอาจารย์นบแต่ดันไปซ้ำกับของเฟยเหรอ แล้วแบบเนี้ยใครจะได้ทำล่ะ
อืม อันนี้เป็นเลคเชอร์ของเมื่อวานอะเราสรุปมาให้สตาร์นะ
ขอบคุณมากนะเฟย
ไม่เป็นไรครับ
เฟยกูลอกไปได้ป่าวะ
ทุกคนในนี้ลอกได้หมดแหละ แต่ยกเว้นไอ้เฮียเนี่ย
เฮ้ย แล้วเว้ย
มึงคิดว่ามันสมองอย่างกูอะจะลอกมึงเหรอวะ
กูก็ไม่รู้ดิ เพราะว่าโปรเจกต์ speed date ของกูอะมึงก็ลอกไปแล้วนี่
มึงพูดเฮียอะไรวะ speed date อะกูคิดตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วเว้ย มึงอะลอกกู
เหม็นน้ำลายวะไอ้สัตว์ ถ้าอาจารย์มา มึงไปถามอาจารย์เองดิ ว่าใครจะได้ทำแอป speed date ก่อนอะ
ได้ดิ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำต้องหลีกทาง มึงเจอกูเลย
ตอนนี้เลยก็ได้
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน คุณไม่อ่านโจทย์ผมก็เหรอ ว่ามันเป็นงานกลุ่ม
ฮะ แต่ว่าผมไม่อยากทำงานกับไอ้กระจอกนี่นะครับอาจารย์
ใช่ครับอาจารย์ ไอ้หน้าหม้อเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้อาจารย์
อืม ผมตัดสินใจแล้ว ตามนั้นกลับไปนั่งที่ได้
อาจารย์ ไม่เอาดิ อาจารย์มันงานเดียวทำคนเดียวเอออาจารย์ เฮ้ยหยุด มึงจะเล่นกับพี่อะไร เพื่อนก็รำคาญมึงอะ
รำคาญทั้งคู่นั่นแหละเฮ้ย
อาจารย์ อาจารย์ผมขอเถอะ